สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็มาอัดกันตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วต้องรีบพูดให้ฟังนะฮะอันนี้ก็เป็นคำถามของลูกค้าในกลุ่มไลน์ติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรของเรานะฮะ
ค่ะ
ก็มาติวในวิชาการบัญชี
อือฮึ
ก็เขามีปัญหาอะไรฮะเขาเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องการ ทำธุรกิจ อะไรนะไฮดรอลิกใช่ไหม
อะ ท่อ ท่อ ซ่อมท่อไฮดรอลิก อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ซ่อมท่อไฮดรอลิกอ่าแล้วเขามามีปัญหายังไงไหนคุณช่วยอธิบายเล่าให้ฟังเลยเป็นคลิปเลยอ่ะ
ค่ะ ๆ ก็คือตัวเขาเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดา
ตัวเขาเขามีเขากับสามี
อืม
สามีเขาเนี่ยมักจะได้รับงานมาไปไปรับทำอะไรก็ตามแต่เวลารับเงินเนี่ยก็ให้ใช้ชื่อภรรยาเนี่ยเป็นคนรับเงิน
ภรรยา ค่ะ เพราะว่าตัวสามีรับเงินตรงนี้ไม่ได้
อ่ะ จาก อ่า
ค่ะ ก็เลยให้ภรรยาเป็นคนรับเงินแทนนะคะพอรับเงินแทนไปเรื่อย
อืม
ๆ เนี่ย ปรากฏว่าปีนี้ ปีปัจจุบันนี้รายได้จะเกิน ล้านแปด แล้ว
อ่าถ้าเกิดเกินล้านแปดก็ต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ แล้วมันก็เกิน
อ่าแล้วมันเกินจริงๆอ่ะ
เกินมันจริง เกินจริงนะคะ พอเกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทแล้ว เขาก็เลยไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะ พอไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้ว ก็มีปัญหาอีกว่า ภาษีเงินได้ส่วนตัวของเขาเนี่ย ก็คือในนามของบุคคลธรรมดา ตัวนี้นะคะ เวลาเขาไปคำนวณแล้วเนี่ย เขาบอกเขาเสียภาษีสูงมากเลย
อืมก็โดนอ่าเสียภาษีสูงอ่ามีรายได้เยอะ
เสียภาษีสูง มีรายได้เยอะ และด้วยจากการที่เป็นค่าจ้างบริการนะคะ คือการซ่อมท่อไฮดรอลิกเนี่ย เขาจะโดนหักภาษีทุกครั้งเลยที่ได้รับเงินเนี่ย ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเป็นเงินได้ประเภทอะไร ไอ้สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินได้ประเภทอะไร นี่แหละค่ะ คือคำถามของเขา คือปัญหา
อ่าคำถามเขาอ่าปัญหาอ่ะ
นะคะ เขา เขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยตีเป็น สี่สิบ วงเล็บ สอง เพราะว่าในใบหนังสือรับรองหักค่าใช้จ่ายเขียนว่า หักเนื่องจากเป็นค่าบริการ
อ่าก็ออกแค่แรงอย่างเดียว
ค่ะออกแค่แรงอย่างเดียวนะคะ
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าเป็นค่าบริการ เขาเลยตีเป็น สี่สิบ วงเล็บ สอง เมื่อตีเป็น สี่สิบ วงเล็บ สอง เนี่ย ก็เลยจะเสียภาษีสูง
อ่าเสียเสียภาษีโดยหักลดหย่อนได้น้อย
หักลดหย่อนได้น้อย เสียภาษีสูง เขาก็เลยมีปัญหา แล้วเขาก็เลยไปปรึกษาสำนักงานบัญชี
ครับ
ที่หนึ่งนะคะ สำนักงานบัญชีบอกว่าให้เขาเนี่ยไปยื่น เป็น ภง. เอ่อ หาตุ๊กตามารับเงินแทน
อ่าหาตุ๊กตามารับเงิน
กระจายกระจายหลาย ๆ คน
ครับ
กระจายการรับเงินหลาย ๆ คน แล้วก็ให้ยื่นเป็น ภงด ง งด หนึ่ง ก ไป
ครับ
ให้ยื่นเป็น ภงด หนึ่ง ก ไป ซึ่ง ซึ่งมัน
แต่แต่เขาไม่ได้เปิดเป็นบริษัทเขาจะมีพพงดหนึ่งกคืออะไร
นั่นน่ะสิคะ คือ ภงด หนึ่ง ก นี่มันสำหรับบริษัทที่เป็นผู้รับเงิน
เออ
<chuckles> แล้วมันก็ไม่เกี่ยวนะคะมันคนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้
เออ เออ
บุคคลธรรมดา เขาไม่มีสิทธิ์หะ ยื่น ภงด หนึ่ง ก
อ่าอ่าแล้วไงต่อ
นะคะ ก็เลย ก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้น แล้วก็มามุ่งประเด็นไปที่ว่า หาคน ตุ๊กตาหลาย ๆ คนมารับเงินแทน
มารับเงินอะไรแทน
มารับแทนค่าจ้างไงคะ
งง
จะได้ไม่เกิน ล้านแปด แล้วก็กระจายหลาย ๆ คน ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะไม่ถึง ก เกณฑ์ที่จะเสียภาษีสูง
คือจะจะจะรับเงินจากผู้ว่าจ้างทีนึงก็ไปหาตุ๊กตามาให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยหัก
อาสี่คนห้า คนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ไม่ให้ออกในชื่อของตัวเองคนเดียวเออเออ
ตัวเองคนเดียวอา ก็รับ สี่ห้า คน อย่างเงี้ยค่ะ สมมุตินะคะเอาไปรับเงิน
ครับ
คราวนี้ซึ่งการไปรับเงินตรงนี้นะคะ ก็ต้องมีปัญหาอีกล่ะในเรื่องของการจ่ายเงิน ก็ต้องจ่ายเงินในนามอาจารย์มานพ เจเจี๊ยบ แล้วก็กขคงไปเรื่อยๆแล้วคุณจะไปทวงเงินเขายังไง
อ่าอ่าอ่า
เข้าบัญชีใครแล้วทวงยากนะอาจารย์
เอออันนี้เป็นปัญหาเลย
<laughs> ปัญหา
ครับ
ทุกคนก็อยากจะได้เงินหมด เข้าบัญชีใครก็ทวงเงินยากละ คราวนี้เจี๊ยบก็เลยบอกว่า เฮ้ย อย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาแบบนี้นะ และที่สำคัญบริษัทผู้ที่จะจ่ายเงินเขาจะยอมหรือเปล่า
อืมต้องหลายคน
ตั้งหลายคน
ทำให้เขาเกิดความวุ่นวายอีก
วุ่นวายนะคะ
อืม
ตั้งหลายคน แล้วตรงนี้เจี๊ยบก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเจี๊ยบนะ เจี๊ยบจะตัดทิ้งเลย
อ่าแล้วไปทำไง
เพราะมันผิดด้วยอ่ะ ตัวเองไม่ได้ทำงานอ่ะ
เออ
เอ้ย คนอื่นไม่ได้ทำงานแล้วคุณเอาตุ๊กตามารับ
แล้วมาเอาเอาชื่อเขามารับเออ
ใช่ใช่ มันผิดมันเป็น
แล้วเงินเข้ากระเป๋าเขาไปเขาก็มีสิทธิ์ไปเครดิตภาษีสิ้นปีได้คุณจะไปทวง่เขาได้ไหม
ใช ไม่ได้
ไม่ได้ยาก
ยาก ทุกอย่างยากหมดแล้วอีกอย่างมันเป็นการเลี่ยงภาษีที่ผิดกฎหมายด้วย
ผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อ่าอ่าแล้วถ้าเกิดเป็นคุณในมุมมองของคุณคุณจะทำไง
<laughs> เจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบจะตีว่ารายได้ของเขาเนี่ยเป็น สี่สิบ วงเล็บเจ็ด
เป็นสี่สิบวงเล็บเจ็ดก็จะหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาได้เยอะหรือไม่หักหรือไม่ก็หักได้ตามความจำเป็นและสมควรแล้วแต่จะเลือกเอา
ได้เยอะ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเหมาะสมที่เป็น สี่สิบ วงเล็บเจ็ดด้วยเหรอ <chuckles> เขาเป็นสี่สิบ
อืมก็เขารับเหมาอยู่แล้ว
วงเล็บเจ็ดได้เพราะเขารับเหมา เพราะเขาต้องออกหาทั้งท่อทั้งแรงทั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆไปการในการที่จะไปซ่อมท่อไฮดรอลิกนี้
วัสดุ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตีเป็น สี่สิบ วงเล็บเจ็ดได้เลยค่ะ หักเป็นการเหมาได้นะคะแล้วเขาก็ยังงงอีกว่า
อืม ครับ
เอ๊ะ ในกรณีนี้เนี่ยเขาไม่เคยเก็บบิลเลย
อืม
เก็บบิลพวกค่าใช้จ่ายต่างๆ
อ่าไม่เคยกับบิน
อาจารย์จะตอบตรงนี้ว่ายังไงคะ
ก็ให้หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาไงฮะเมื่อก็เมื่อคุณไม่เคยเก็บบิลคุณจะไปหักตามความจำเป็นและสมควรได้ไงเพราะคุณไม่มีเอกสาร
ค่ะ คือเงินได้ประเภท สี่สิบ วงเล็บเจ็ด ทำได้สองวิธีเป็นค่าใช้จ่าย คือหักเป็นการเหมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับหัก
ตามความจำเป็นและสมควร
ตามความจำเป็นและสมควร เลือกได้สองอย่าง ถ้าคุณหักเป็นการเหมาคุณไม่ต้องเก็บบิลแต่อย่างใดเลย แต่ถ้าเกิดคุณหักตามความจำเป็นและสมควรนั่นน่ะคุณต้องเก็บบิลและก็ต้องทำตามมาตรา
อืม
หกสิบห้า ทวิ หกสิบห้า ตีด้วย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาตอบให้แล้วนะคะว่าคุณเลือกเป็นการเหมาคุณไม่ต้องเก็บบิลเลย
เออแล้วเขาเห็นเขาถามนะไม่รู้ผมจำผิดป่ะเขาถามว่ามันเป็นสี่สิบวงเล็บแปดหรือเปล่าจะตอบว่าไง
เป็น เมื่อเมื่อเข้า สี่สิบ วงเล็บเจ็ดไม่ต้องเป็นแปดค่ะ <chuckles>
เออเพราะเจ็ดแล้วก็เป็นเจ็ดแล้วก็จบที่เจ็ดเลยไม่ต้องเป็นแปด
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องเป็นแปดเลยนะคะไม่ไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับเขาเลยแปดเพราะฉะนั้นของคุณคือ
เออ
สี่สิบ วงเล็บเจ็ดนะคะซึ่งโดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดคุณเป็น สี่สิบ วงเล็บเจ็ดแล้วเนี่ยนะคะคุณจะได้รับภาษีคืนด้วยตอนสิ้นปีเวลาคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลเอ้ยเงินได้บุคคลธรรมดาเพราะคุณโดนหัก
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ หักไปเยอะแล้ว
หักเยอะแล้วทั้งปี
ใช่ค่ะ
มีสิทธิ์ได้คืนชัวร์
มีสิทธิ์ได้คืนชัวร์เพราะฉะนั้นคุณต้องไปชี้แจงนะคะ
ชี้แจงให้คุณเป็นสี่สิบวงเล็บเจ็ดไม่ใช่สี่สิบวงเล็บสอง
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค